สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับบทเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนและตัวเลขที่สัมพันธ์กันนะคะสำหรับชั้นอนุบาลปีที่ 1 โดยคุณครูกรณิศภาเสนจันทึกนะคะเด็กๆคะเด็กๆเห็นฉากหลังไหมคะวันนี้ฉากหลังน่าตื่นเต้นมากเลยเห็นไหมคะเด็กๆจะได้ไม่เกิดความเบื่อเห็นไหมคะคุณครูมีผีเสื้อมีนกบินมีต้นไม้ขยับได้ แล้วก็มีดวงอาทิตย์นะคะมันขยับได้ทั้งหมดเลยนะคะเด็กๆเพื่อให้เด็กๆเกิดความตื่นเต้นนะคะข้างในเฟรมมีอีกเยอะเลยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูก็อยากจะฝากผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะว่าช่วงนี้นะคะโรงเรียนของเรายังไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้เพราะว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ยังเกิดอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ปกครองหรือนักเรียนออกไปในที่ต่างๆนะคะต้องระมัดระวังตัวเองนะคะอย่าเข้าไปใกล้ คนที่อยู่ในหมู่มากนะคะแล้วก็ควร ใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะคะวันนี้เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็จะเป็นการโยงเส้นตัวเลขนะคะจับคู่โยงเส้นตัวเลขกับจำนวนภาพนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะเป็นการฝึกการจำนะคะเพื่อนำไปใช้แล้วก็การรู้ค่าของตัวเลขนะคะเด็กๆต้องฝึกนะคะต้องเรียนรู้นะคะให้รู้ค่าว่า1คืออะไร2คืออะไรแล้วจำนวนเท่าไหร่ที่เข้าเท่ากับ1นะคะวันนี้เราจะมาโยงเส้นจับคู่ภาพกับจำนวนตัวเลขนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ภาพแรกเลยนะคะเด็กๆเป็นภาพของ รูปอะไรเอ่ยผลเลมอนนะคะมี1ผลเราก็จะต้องโยงนะคะผลเลมอน1ผลมาหาเลขอะไรคะลูก เลขอะไรเอ่ยเลข1นั่นเองเด็กก็โยงมาเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะโยงมาเลยค่ะเลข1นะคะ ต่อไปค่ะบรรทัดต่อไปเลข2เลข2ต้องแทนค่าด้วยอะไรคะลูก ในนี้เป็นผลไม้2ผลนะคะก็คือทุเรียนนั่นเองนะคะเราก็โยงทุเรียน2ผลไปหาเลข2นะคะ ต่อไปค่ะมีมะม่วงเด็กๆมาช่วยกันนับพร้อมกันค่ะ1 2 3เราก็ต้องโยงมาหาเลขอะไรคะลูกเลข3นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ผลชมพู่ค่ะ1 2 3 4เด็กๆก็ต้องโยงไปหาเลข4นะคะ ต่อไปค่ะ น้อยหน่าค่ะมานับสิคะว่าน้อยหน่ามีกี่ผล1 2 3 4 5เด็กๆต้องโยงไปหาเลขอะไรคะลูก เลข5นั่นเองนะคะโยงมาหาเลข5เลยค่ะเก่งมากค่ะตัวต่อไปค่ะ เราต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะจะได้เกิดความเคยชินนะคะ ต่อไป มีขาหมูอยู่กี่ขานะช่วยกันนับหน่อย1 2 3 4 5 6เลข6อยู่ไหนเอ่ยเด็กๆโยงขาหมูมาหาเลข6ค่ะ เห็นไหมคะมีกระเทียมกี่หัว1 2 3 4 5 6 7เลข7อยู่ไหนคะอยู่บรรทัดสุดท้ายเลยใช่ไหมคะอยู่ช่องสี่เหลี่ยมสุดท้ายเราก็โยงมาเลยค่ะ เห็นไหมคะต่อไป มาดูอะโวคาโด1 2 3 4 5 6 7 8เลข8ค่ะ มี8อันก็โยงไปหาเลข8นะคะมาดูไข่ดาวค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เลข9ค่ะลูกไข่ดาวมี9ฟองโยงไปค่ะ มาดูแครอทค่ะแครอทมีกี่อันมีกี่ลูกเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็โยงมาหาเลข10นั่นเองนะคะ โยงมาเลยค่ะเก่งมากค่ะ เต็มต่อไปเลยค่ะลูกแว่นขยายมีกี่อันนะเด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เราก็โยงมาหาเลข9นะคะ ขวดทดลองมีกี่อันคะ1 2 3แล้วก็โยงมาหาเลข3ตรงข้ามกันพอดีนะคะกระเป๋ามี1ใบเด็กๆต้องโยงไปหาเลขอะไรคะลูกเลข1นั่นเองนะคะ ลูกโลกมีกี่ลูกเนาะ1 2 3 4 5 6 7เราก็โยงมาหาเลข7ค่ะ หมวกรับปริญญามีกี่ใบเอ่ยนับพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5เด็กๆคะโยงมาหาเลข5ค่ะลูก เก่งมากเลยค่ะ อันต่อไปเลยนะคะลูกบอลมีกี่ลูกเอ่ยนับพร้อมกันค่ะ1 2 3 4เด็กๆก็โยงมาหาเลขอะไรคะลูกเลข4นั่นเองนะคะ ต่อไป เกมกดค่ะมีกี่อันนะมาช่วยคุณครูออนนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อันก็โยงมาหาเลข10นะคะ10มี1กับ0นะคะรองเท้าสเก็ตมี กี่คู่เนาะ มีกี่ข้างเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็โยงมาหาเลข8ค่ะลูก ต่อไปแว่นตาว่ายน้ำดำน้ำมีกี่อันเนาะ1 2 3 4 5 6มี6อันก็โยงไปหาเลข6ค่ะ เซิร์ฟสเก็ตมีกี่อันเนาะ1 2เราก็โยงไปหาเลข2นะคะเก่งมากค่ะเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆก็สามารถเรียนรู้ตัวเลขแล้วก็รู้ค่าของตัวเลขว่า2ต้องเท่ากับสิ่งของ2อย่างใช่ไหมคะ อันต่อไปเลยค่ะทีนี้ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพที่มีจำนวนเท่ากันเปลี่ยนจากตัวเลขมาเป็นรูปภาพนะคะรูปภาพไหนที่มีจำนวนเท่ากันคือมี1ก็ต้องโยงหา1มี2ก็ต้องโยงหา2มี3ก็โยงหา3นะคะเราเริ่มลงมือทำพร้อมกันค่ะ จับคู่ค่ะภาพไหนมี1อันคะมีกระเทียมกับฟักทองนะคะโยงมาค่ะภาพที่2ก็คือมะเขือกับกระหล่ำดอกนะคะภาพที่3ก็คือ มะนาวที่ผ่าแล้วนะคะเป็นแว่นๆนะคะโยงมาหาอะโวคาโดนะคะแล้วก็แครอทโยงไปหาบีทรูทนะคะที่มีจำนวนเท่ากันเห็นไหมคะเด็กๆภาพที่มีจำนวนเท่ากันเราก็โยงไปหากันนะคะอันต่อไปค่ะ อันแรกค่ะนับค่ะ1 2 3 4 5เอ๊ะเรามาดูช่องที่อยู่ทางขวามือว่าอันไหนมี5อันบ้างนะคะลองดูสิคะสังเกตดูที่มันมีจำนวนเท่ากัน5อันก็คืออันสุดท้าย1 2 3 4 5เราก็โยงมาค่ะ ต่อไปภาพหมวกซันตาคลอส นับค่ะ1 2 3 4 5 6เอาที่มีจำนวน6อันนะคะ คือตัวไหนคะ แถวที่ช่องที่3นะคะ1 2 3 4 5 6เราก็โยงมาค่ะลูก ต่อไปแก้วน้ำค่ะที่มีถาดรอง1 2 3 4 5 6 7 8อันไหนเนาะมี8อันมาดูสิลองดูหมวกตรงนี้มี8อันไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8แก้วน้ำ8ใบหมวกก็8ใบนะคะอันนี้ค่ะอันสุดท้ายนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7นะคะหมวกช่องสุดท้ายมี7ใบ เรามาดูซิว่าช่องขวามืออันไหนที่ยังไม่ได้การแล้วมานับซิค่ะว่ามันเท่าจำนวน7หรือเปล่านับพร้อมกันค่ะลูก1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมคะเท่ากันพอดีเด็กๆก็โยงมาเลยค่ะลูก โยงมาเลยเห็นไหมคะเก่งมากเลยค่ะอันต่อไปมานับรูปสัตว์กันค่ะเด็กๆมีนกฮูกมียีราฟมีกุ้งมีสิงโต มีหนู มีแมวน้ำมีลิงน้อยมีช้างมานับนกฮูกก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7เอ๊ะอันไหนมี7อันนะ ใช่ไหมนะนับใหม่สิคะนับใหม่นับใหม่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อุ๊ยมันมี8ตัวนกฮูก8ตัวไม่ใช่7ตัวนะคะทีนี้เรามาดูซิว่าอันไหนมี8เท่ากันนะคะลองนับซิช่องแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถูกไหมคะไม่ถูกนะคะโยงไม่ได้นะคะอันช่องที่2 1 2 3 4 4ถูกตรงกันไหมคะไม่ตรงนะคะลิงน้อยตรงไหมคะ1 2 3 4 5 6ลิงน้อยก็ไม่ตรงมาดูช้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8นกฮูกต้องคู่กับอะไรคะลูกคู่กับเจ้าช้างน้อยนั่นเองโยงมาเลยค่ะ ต่อไปเจ้ายีราฟมียีราฟกี่ตัวคะนับค่ะ1 2 3 4 5 6ยีราฟ6ตัวยีราฟจะคู่กับอะไรเมื่อกี้เรานับไปแล้วคู่กับอะไรคะลูกลิงน้อยค่ะ1 2 3 4 5 6 6ตัวเท่ากันเราก็โยงมาค่ะ ต่อไปกุ้งค่ะกุ้งมีกี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อกี้นับไปแล้วใช่ไหมคะกุ้งมี10ตัวเราก็โยงมาหาหนูหนูก็มี10ตัวเหมือนกันนะคะต่อไปสิงโตค่ะสิงโตมีกี่ตัวคะลูก1 2 3 4เราต้องโยงมาหาแมวน้ำที่มี4ตัวเหมือนกัน เห็นไหมคะเด็กๆวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้จำนวนและตัวเลขนะคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เปิด YouTube ที่คุณครูส่งลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็ไปเปิดดูและเด็กๆก็สามารถเอาหนังสือที่โรงเรียนแจกให้นะคะแล้วก็ใบงานฝึกเขียนนะคะเด็กๆจะได้เกิดความเคยชินแล้วก็จะได้ เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ